กิจกรรมในโครงการเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาประมาณ 30 ปี ซึ่งต่อมาได้ขยายโครงการมายังคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ภายใต้การสนับสนุนทางด้านคำแนะนำและงบประมาณจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และคณะนิติศาสตร์ตลอดมา
ที่จริงชื่อคบน.คือย่อมาจากชื่อโครงการ เผยแพร่วิชานิติศาสตร์ แต่ความจริงแล้วดั้งเดิมมันเกิดจากกลุ่มนักศึกษาที่เราเรียกว่าเป็น กลุ่มนิติธรรม กลุ่มนิติธรรมนี่เป็นการรวมกลุ่มทำกิจกรรมในเชิงวิชาการที่เกี่ยวกฎหมาย ต่อมาเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อ ทำรัฐประหารเมื่อปี 2519 แล้วก็กิจกรรมของนักศึกษาก็ถูกยกเลิกไปหมดทางแก้ของคณะในตอนนั้นก็คือก็เปลี่ยนเป็นโครงการของคณะ คือโครงการเปลี่ยนเป็นชื่อโครงการเผยแพร่วิชานิติศาสตร์แต่นักศึกษายังทำอยู่นั่นแหละ อันนี้ก็เลยกลายมาเป็นคบน.ตอนนี้แหละ นะชื่อย่อคือคบน.โครงการเผยแพร่ วิชานิติศาสตร์เอาล่ะนี่คือที่มาและปัจจุบันนี้ก็มาขยายมาที่ศูนย์ลำปาง
นักศึกษาที่สนใจศึกษากฎหมายในทางปฏิบัติ หรือใช้กฎหมายในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการผดุงความยุติธรรมในสังคม และการบังคับใช้กฎหมายที่เกิดขึ้นจริงในสังคมไทย ควรเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมของโครงการเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ หรือที่เรียกกันอย่างย่อๆว่า คพน.
บทบาทหน้าที่ในการทำงานแต่ละฝ่าย มีดังนี้ 1. ฝ่ายเลขานุการ จะมีการแบ่งการทำงานออกเป็น 3 ฝ่าย ได้แก่ 1. ฝ่ายการประชุม 2. ฝ่ายธุรการและสารบรรณ 3. ฝ่ายปฏิคม โดยหน้าที่หลักๆของฝ่ายเลขานุการคือ ทำหนังสือเชิญประชุม และสรุปการประชุมในการประชุมประจำเดือน คอยติดต่อประสานงานกับวิทยากรในการจัดสัมมนาวิชาการ และติดต่อประสานงานกับหน่วยงานภายนอกในการศึกษาดูงานนอกสถานที่ 2. ฝ่ายเหรัญญิก มีหน้าที่ในการดูแลและจัดการทางการเงิน เช่น จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ควบคุมดูแลการเบิกจ่ายงบประมาณ 3. ฝ่ายวิชาการ มีหน้าที่เผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายให้กับประชาชน โดยจะจัดทำข้อมูลที่วิเคราะห์จากข่าวที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพื่อให้แง่มุมทางด้านกฎหมายที่น่าสนใจ และสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ ฝ่ายวิชาการยังมีส่วนร่วมสำคัญในการจัดการติวให้กับรุ่นน้อง ไม่ว่าจะรายวิชากฎหมายอาญาทั่วไป หรือวิชาความรู้กฎหมายทั่วไป โดยจะมีการสรุปเนื้อหา และติวการเขียนสอบให้กับน้องๆ 4. ฝ่ายข่าวและเผยแพร่ หน้าที่หลักจะทำเกี่ยวกับการหาข่าวสารให้ทันเหตุการณ์ในปัจจุบัน โดยการรวบรวมข้อเท็จจริงจากข่าว นำมาตั้งประเด็น และหาหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับข่าวนั้นๆ เพื่อที่จะให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้าถึงหลักกฎหมายในข่าวที่ติดตามได้มากขึ้น 5. ฝ่ายประชาสัมพันธ์ มีหน้าที่เผยแพร่เนื้อหาและเกร็ดความรู้ทางกฎหมาย โดยจะเผยแพร่ทั้งทางโซเชียลมีเดียและเผยแพร่ในมหาวิทยาลัย ทั้งนี้ยังมีหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์ แจ้งรายละเอียดและลำดับของกิจกรรมต่างๆ สุดท้าย ฝ่ายออกแบบศิลป์ มีหน้าที่ในการรับเอาข้อมูลข่าวสาร หรือข้อมูลเชิงวิชาการ มานำเสนอในรูปแบบของสื่อที่น่าสนใจ เช่น นำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ หรือบทความบทสัมภาษณ์ ในรูปแบบของอินโฟกราฟิก เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้ผู้คนรู้สึกจับต้องได้ เข้าถึงได้ง่าย และช่วยให้เกิดความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้อ่านในประเด็นเชิงวิชาการมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือขอบข่ายบทบาทหน้าที่ในการทำงานของทุกฝ่ายในกลุ่มกิจกรรม หากเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ามามีส่วนร่วมในชมรมโครงการเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ สามารถติดตามเกณฑ์การรับสมัครได้ที่เพจ Facebook โครงการเผยแพร่วิชานิติศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปางค่ะ